สวัสดีค่ะ วันนี้ HomeDD by Agent J-U อยู่ที่โซนปิ่นเกล้าศาลายานะคะ โครงการเพฟปิ่นเกล้าศาลายา บางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ซอย 66 นะคะ ค่อนมาทางท้ายโครงการค่ะ ตัวบ้าน ตัวโครงการตั้งอยู่ถนนสำเร็จพัฒนา ตำบลศาลากลาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะคะ การเดินทางค่อนข้างสะดวกค่ะ จะสามารถเดินทางเข้าโซนปิ่นเกล้าก็ได้ หรือว่าจะเดินทางไปศาลายาก็ง่ายเช่นกันค่ะ ตัวบ้านมีอายุประมาณ 4 ปีนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ 57 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตร ฟังก์ชันเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ เข้ามาที่ตัวบ้านก็จะเป็นตัวโถงของบ้านค่ะ ตัวบ้านค่อนข้างพร้อมอยู่เลยนะคะ เราให้เฟอร์นิเจอร์บางส่วนไปแทบจะ ครบแล้วค่ะ ติดม่านให้ทั้งหลังเลยค่ะ อันนี้เป็นตัว ห้องนอนชั้นล่างนะคะ หรือใครจะดัดแปลงเป็นห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ บันไดขึ้นชั้น2ค่ะ ห้องน้ำชั้น1ค่ะ บ้านหลังนี้มีครัว2แบบนะคะ ก็จะเป็นครัวฝรั่งแล้วก็แยกเป็นครัวไทยด้านนอกค่ะ มีเครื่องดูดควัน มีเตาแก๊สให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาตรงนี้เดิมเป็นโซนซักล้างค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมขึ้นไปชมในส่วนของชั้น2กันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ตัวในส่วนของชั้น2จะมีเป็น 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำนะคะ ในส่วนของ Master Bedroom จะมีระเบียงให้ค่ะ รวมถึงมีตู้แบบ Built-in ให้ค่ะ ตู้ค่อนข้างเยอะมากค่ะ มีตู้โชว์สำหรับเก็บกระเป๋าให้นะคะ อันนี้ด้านนี้ก็ตู้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ของระเบียงกันนะคะ เนื่องด้วยว่าบ้านเราเป็นบ้านหลังมุมด้านนอกค่ะ เลยค่อนข้างที่จะ private มากค่ะ อันนี้ก็ตู้ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องน้ำในส่วนของ Master Bedroom ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนถัดมากันอีก 2 ห้องนะคะ ออกมาจากห้อง Master Bedroom ก็จะเป็นห้องน้ำชั้น 2 นะคะ อันนี้จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ ห้องนอนที่ 2 ค่ะ และห้องนอนที่ 3 นะคะ ท่านใดสนใจอยากชมบ้านเพิ่มเติม ทักมานัดชมบ้าน หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะคะ สอบถามเรื่องสินเชื่อได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ